ที่นี่ผาแต้มนะคะ ตะวันขึ้นก่อนใครในสยาม เราจะไปดูว่า ด้านล่างผาแต้ม <laughs> ไม่มีอะไรแต่เราไม่ลงไปนะคะ ฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นประเทศลาวนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง รถโฆษณาขายหมู
ตรงนั้นนะคะเจอ
อันตรายนะคะ
ขิงเกรขิงเกร แสงแรงนะ
ธรรมชาติจัดสรรมา ให้ เราได้มาเที่ยว นะคะ รับให้ดู ตะวันขึ้นก่อนใครเลย มาโขงเจียมก็ พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาอธิษฐาน ก่อนใคร คุณได้สิทธิ์นั้นทันทีเขาบอก นะ ทางลาวเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ ประเทศไทยนี่แหละฝั่งนี้ข้ามแม่น้ำไปจึงเป็นลาวเนาะค่ะ โอ้
มาถ่ายรูปให้เราอีกหน่อย
นี่ก็ใช่แต่กูมึงวางไว้แล้วมึงก็ตั้งเวลาไม่ได้ไง
ไม่ได้ มันไม่มี
มา
อ่าฮะ นี่ตรงนี้นะ
คนมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ
มาเลยค่ะ ถ่ายยัง
ยัง
โอเค
เป็นคนรับใช้มันต้องถ่ายให้มัน นี่นะคะ ก็มีโขดหินพระลานหินเนาะค่ะ นี่
โอ้
ตะวันขึ้นก่อนใครขึ้นแล้ว เราเห็นพระอาทิตย์ก่อนใคร เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนต่อนะ
ค่ะ
โอเค กลับบ้านเนาะ
กลับเลยใช่ไหมคะ
กลับห้องเช่าก่อน ห้องแถวก่อน ห้อง